ข้าวหลามตัดปี 2010 ยกสูง รถบ้านแท้ ในราคาแบ่งปันนะพร้อมกับคอกเสมอหลังเก๋ง นะรถป้ายแดงมือเดียว เดี๋ยวไอเสมจะแบ่งปันให้ครับพี่น้องมานะสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้ จัดรถกระบะขวัญใจคนจน ให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็น D-Max ข้าวหลามตัดรถปี 2010 Highlander ตัวสูง รถเป็นรถป้ายแดงมือเดียว เดี๋ยวพาเบิ่งตำหนิรถกันก่อน ตำหนิมีสีข้างหน้าซีด กันชนหน้ามีสีข้างหน้าซีดเด้อบอกตำหนิไป แล้วก็ลองแก้มซีดซีดน้อยนึงแก้มซีดน้อยเดียว นะยางหน้าไม่2เซน นะยางหน้าไม่2เซน ยางหลังเป็นยางเก่า บ่ใหม่แต่ว่าพอใส่ได้ นะคอกเสมอหลังเก๋ง นะแล้วก็หลังคา บงสันหลังคาตรงนี้มีซีดน้อยนึง นะน่าจะจอดตากแดด บ่มีปัญหาครับสำหรับการใช้งานขับใช้งานได้ปกติ ภายในสวยงาม นะข้างในสวยงามเดิมครับรถบ่ได้ตอกได้แต่งมา นี่ข้างในเดิมสวย เลขไมล์370,000 370,000โลแอร์เย็นเจี๊ยบครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเดี๋ยวเบิ้งไปซ่าๆครับเพราะว่ารถเก่าๆต้องรีวิวโดนๆเนี่ย นะคลัตช์นิ่มครับเหยียบคลัตช์บ่มีดังเลย นะคลัตช์ดีเกียร์ดีแอร์เย็นครับไอเสียมลองขับบ้างแล้วรถคันนี้ ลูกค้าขับมาขายจากกรุงเทพครับ นะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะกระจกข้างปรับไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้าแต่น่าจะปรับบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องเบิ้งมอเตอร์อีกทีนึงนะแต่ว่ากระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก สวยงามแอร์ยังเย็นเลย คลัตช์เกียร์โคตรนิ่ม ไปเบิ้งรอบๆอ่ะดูเบิ้งเม็ดอาร์คก่อน เม็ดอาร์คเดิมครับ รถบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำ นะเจ้าของเขาบอกว่า รถคันนี้ขับมือเดียวเลยนะครับ เป็นรถผู้หญิงใส่ รถผู้หญิงใส่แล้วขับมือเดียวมือเดียวหมายความว่าไงครับ หมายความว่ารถออกป้ายแดงมาเลย นะรถออกป้ายแดงมาเลยเดี๋ยว ใส่บดีเดี๋ยวน้ำเขา เวลาพี่น้องแกะต้องใส่มันดีๆครับใส่บดีเดี๋ยวน้ำเขา นะรถออกป้ายแดงมาเลยรถคันนี้สองลำดับเอาคือว่ารถป้ายแดงไอ้เสียมคือว่าสองลำดับลำดับหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ธนาคาร เวลาเขาผ่อน ธนาคารเขาถือกรรมสิทธิ์พอผ่อนเสร็จถึงจะเป็นชื่อลูกค้ารถคันนี้ก็เลยเป็นเจ้าของลำดับที่สองแต่แท้ๆรถมือเดียวป้ายแดง นะ มีคอกเสมอหลังเก๋ง คอกเลด นะสีสันโอเคข้างหลัง มีห้อยเลยนึงข้างหลังขัดได้ นะข้างหลังบนนาเกียร์ดอกน้อยเดียวห้อยนิดเดียว นะสวยงามเครื่อง2005นะ ABS พร้อม ท้ายเดิมครับบ่มีผุ ท้ายบ่มีผุดูล้อนกระบะสวยงาม นะ เอีย เอีย <laughs> <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ้งคักๆเบิ้งงามบ่ บ่ได้ล้างได้นี่รีวิวให้พี่น้องเบิ้งบ่ได้ล้างได้นี่ เดี๋ยวจะแบ่งปันให้พี่น้องถึกๆเลย สวยๆกิ๊บๆนะคอกแจ้งลงเล่มให้แล้วนะครับคอกกระบะคางแจ้งลงเล่มให้แล้วยางหลัง บ่ได้ไม้หลายแค่พอใส่ได้แต่ว่ายางหน้าเจ้าของเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่ นะได้ยางหน้าใหม่กิ๊บๆ โอเคภายนุ่งภายในเดิม เบาะก็บ่ซ้ำ สวยงาม เม็ดอาร์คฟังพี่เดิมครับบ่ความบ่ตีลังกา ถือว่าสวยกิ๊บเลยแหละ สีสันนี่ก็พอใช้ได้ครับถือบ่ได้งามมากข้างๆก็มีซีดหน่อยนึง นะกันชนหน้าซีดอยู่แล้วตามที่ไอเสียมรีวิวตำหนิมัน สีสันไอเสียมให้ตีให้ประมาณ 60-70% นะคันเอาไปเฮ็ดสีก็น่าจะเก็บอยู่4 สิ้น5 สิ้น3 สิ้น4 สิ้นประมาณนี้ นะท่านจะเก็บให้งาม แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะแบ่งปันให้พี่น้อง FC เอาไปในราคาถึกๆเอาไว้เขาให้เขาหน้าเขาสวนเวลาเขาให้เขาหน้าเขาสวน มันจะได้ไปขูดดันขูดนี่มันจะไม่ต้องเสียดายรถ มาเบิ่งภาษี ภาษีเบิด26 สิงหา 68นะ ยังบ่ขาดนะครับยังบ่ขาด นะเหลืออีก2 เดือนบ่ ประมาณ2 เดือน มาเบิ่งเครื่อง2005ครับ ฝาครอบเครื่องสีบอล นะตัวสุดท้ายเลยแผ่นเพจเดิมครับ นะแผ่นเพจเดิม หมุดชมพูยังอยู่เลยเบิ่งจิล่ะ หมุดชมพูยังอยู่เลยร่องแก้มก็เดิมครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ฝากระโปรงก็ยังเดิมครับ นะ ทักก้านออกมาบ่มีไอเลยเบิ่งดิ เครื่องบ่มีไอเลย เครื่องโคตรดีปะ ดูดิน้ำมูกน้ำมันไม่มีเยิ้มเลยสังเกตในเครื่อง นะร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิม รถบ้านแท้ป้ายแดงมือเดียวลูกค้าขับมาขายจากกรุงเทพ400 กว่าโลไม่มีปัญหา เครื่องดีแอร์เย็นเจี๊ยบ นะภาษี68เล่มเอกสารพร้อมโอน ไอเสียมจะขายให้ในราคาแบ่งปันเอาไป 229,000 ราคาต่อรองได้ก่อนที่จะไปเฮ็ดสี นะถามว่าไอเสียมมันลดได้อีกบ่ข่อยอยากได้อีหลีต่อรองได้บ่ได้คันเจ้าเอาอีหลีสามารถต่อรองได้ ต่อรองได้อยู่ต่างจังหวัดส่งบ่ส่งให้ได้บ่ใช่ปัญหา นะเหนืออีสานกลางใต้บอกมาอยู่จังหวัดใดคันเจ้ารับรีวิวที่ไอเสียมรีวิวได้ว่ากันชนหนาซีด นะหลังคาซีดหน่อยนึง ยางหน้าไหมยางหลังบ่ค่อยไหม นะไอเสียมรีวิวให้ละเอียดคันรับได้คันมักสภาพนี่กับราคานี่เอาคันนี้ต่อรองได้ไอเสียมรถซิ่งจัดให้โอเคพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสียมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสียมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งถึงหน้าบ้าน 229,000 โคตรสุดเลยวัยรุ่น